ยากาศตอนนี้ก็กำลังเก็บ ข้านไฟนะครับกำลังเก็บนั่งร้านนะครับ ข้านไฟเก็บนั่งร้าน ประมาณมือนี่ฉากแล้วเร็วแห้งพี่น้องพอเก็บฉากลงแป๊บเดียวครับเพราะตั้งแต่ล่าแล้วเมื่อกี้นี่ครับผมนี่ก็คือบรรยากาศหน้าเวทีนะครับมาล่ำกากำลังสิมาเก็บขยะซอยเจ้าภาพนะครับ ผมป๊าด พี่น้องเขาเป็นคนใจบุญนี่ เขาเป็นคนใจบุญนะครับ ผม นี่ คือใจบุญแท้มาเก็บขยะซอยวัดคักแท้
ฮะ
คือใจบุญแท้ครับมาเก็บขับขยะซอยข้างวัดบ่
ใจบุญเก็บขยะใส่ทั้งวัด ใจบุญยัง
หาอีหยังก่อนเนี่ย
ไม่ได้เก็บขยะ
เออกระจังว่านี่หาอีหยังเห็นหยัง
หาเงินเบียร์ โอ๊ย
มันพ่อสิได้ยุ <laughs> มันพ่อสิได้ยุติ
บาทสองบาทก็เอาตัวลูก
โอ้ย เอานี่ได้ส่งนี่คือมาเอาไปน้ำรถเสียนี่
โอ้ย
โอ้ยคือออกตามมาพ่อห่อขี่เขาเลยเนาะ
โอ๊ย
ลูกเขาไม่มาหาเก็บขยะมาหากวาดซอยทางวัดก็เจ้า
หาเงินหาได้หาได้สิ
เออพี่น้องเป็นคนตรงไปตรงมาดีเลยครับเป็นคนเบาตรงไปตรงมามากหาเงินก็บอกว่าหาเงินนะครับ โอ้ใจแม่นเนาะเอาไปมาเก็บขยะ
มากี่ที่แต่กูแต่มาเห็นเงินเฮียจะขาดจะสิบเลยเนาะ
โอ้ยอย่ามาหาขาดบังน้ำแนวจังสี
สัก
มันสิมาเฮ็ดเงินเฮียจังไหนคนเฮาน่ะนะ เขาก็เก็บกับเมียย่างอยู่ต้นมามีจะมาหาอย่างนี้ได้ยังไง
มันไม่เคยได้
มามีเคย มันพ่อสิได้อีหยังก็เดี๋ยวนี้แหม่
โอ้ย
เจ้ากระไรเนาะ จะเฮ็ดอีหยัง
ว้าย
แนวบ่เป็นไปเฮ็ดก็มาหาเฮ็ด
เรื่องไปเห็นเฮียน่ะ
แค่นี้สิหากวาดขยะหาปัดอีหยังซอยทางวัดเขาเจ้า
จะหาแกจะบอกเราจะมาหาเงินแซงหัว งานหา งานหาอยู่หนึ่งคนนะ เดี๋ยว
ฮะ
ลาเฮ็ดหยังเก็บขยะสิ
บอกกับเพื่อเก็บขยะซอย
เนียนว่า
แม่ว่ามีแม่กวาดแค่นอกมือนี่ไหม
เก็บขยะคือพี่คักแท้
อีหยังนั่นนี่ไหม กลับไปหาบอกเจ้าของหมดตัว มาบอกผู้อื่นอีหยัง
คือว่าเก็บขยะ
มาเก็บขยะบ่สนะ
สายตาก็สแลนแท้เก็บขยะก็กวดไปแล้วตัว
อีหยังว่าเป็นตัวที่ตัวเดียวกลับไปอยู่ฟังเจ้าของหมดตัวถือว่าอย่างฟังผู้อื่นเนาะมาพี่น้องมาจะมาก็จะได้เก็บขยะซอยเจ้าภาพ
ได้บ่ละ
โอ้ยน้ำมาอีหยังหนูนี่ก็ได้ มาเก็บผ้ายางให้เพื่อน
อาลาดวงดีเนาะ
เก็บ เอาฝาขวด ไม่ใช่ตู่ได้เห็นบ่ของมาเกื้อนอีหยัง เอ้ยหายเนาะสู
ได้เด้อ
โอ้ย สิไปหาทำความสะอาดวัด
ได้กับ โอ้ย มึงดู
กวดไม่กวาดเห็นไม่ได้กวาดแล้ว
นักดนตรีไม่เอา
ผมก็หาแต่ก่อนแล้วแต่หาแต่ท่านอยู่แจ้งเลย
ไม่อยากว่า
หาเย็นเนี่ยหาเก็บสะอาด
แต่ว่าแล้วว่าอัน เป็นยังอันฝาดอย่างอยู่หน้าห้านมันคือมันยังกับเกิดไม่เจ้าเลยสิพากันมาหานางนตรีเลยบอก
แล้วพ่อกูบ่ได้ละสัว
ที
เพื่อนเราตีพวกนี้
อยู่เลยผมไม่ได้กันประมาณ
กูจะเก็บได้บุญนะถือเอา กวดปัดเขาจะเอามาไปให้แล้ว สิมาหาเงินบาท2 บาทนี่ยังเป็นบ้าถึงของเป็นพอนางเอกหมอลำ
อย่างละ
โอ้ยคือยึกขักอยากชั่วนี่ก็ได้ กวดต้อมมาให้เพื่อนแต่เพิ่นสิมาเก็บเอาดอก
ตายมันไม่ได้เงี้ยหาบาท เงี้ยปะ ตัว ไป
จะได้จะคือบาทสิได้เงินบาท2 บาทเอาถามเนี่ย โอ้ จุดตอนแนวจังสี่เนาะ
นะ
โอ้ยแม่จะได้ไปเป็นไห้เนาะแม่เนาะ
ตัวขยะตัวจ้า
เอาบ่โออิชิย่างอยู่เครื่องขวด
ไหน
โออิชิเอายุติ
บ่เป็นเหี่ยวเพิ่นติ
จะปวดหลายหาเงินเนาะบ่ได้
นี่แป้งเอายุติท่านวะ
เต็มบ่เต็มขวดบ่ล่ะ
ไปปัด ไปกวาด โอ้ยเนี่ยเราตีก็ไม่มีน้ำใจที่มากวาดซอยบัดก็ตีสิไปหาเงินยัง
หาเงิน หาเงิน
โอ้ยก็ไปหาหมองจากขวางตีจะมาหาหมองเพื่อนนี่ยัง
เก็บไปกินมาสิอ่ะ
ก็มาเห็ดล้นจากง่อยจากเศร้าแน่นอนผู้มาเบิ่งอะไร
กวาดกวาด
นี่ตาฝาปวดโปก